ไม่แน่ใจว่าพี่กิ๊กเป็นลูกค้าหรือว่าได้ใช้ประกันของสินมั่นคงไหมคะ
อืมไม่ได้ใช้เลยค่ะ
อืม เพราะว่าตั้งแต่ที่สินมั่นคงประกันภัยนะคะ ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไป
อืม
สำหรับลูกค้านะคะเขาก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ไปยื่นคำทวงหนี้นะคะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าถือว่ามีการได้จ่ายเบี้ยประกันอะไรต่างๆไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อบริษัทถูกเพิกถอนใบอนุญาตก็ต้องมีการได้รับคืนนะคะ
อืม
คุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าหรือว่ามีการใช้จ่ายเรื่องของประกันของสินมั่นคง ฟังข่าวนี้ไว้ดีๆเลยนะคะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ค่ะ ได้แนะนำ ห้า ขั้นตอนง่ายๆนะคะ กับการยื่นคำทวงหนี้ผ่านระบบคุ้มครองสิทธิเจ้าหนี้ค่ะ ในกรณีบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชน ถูกเพิกถอนใบอนุญาตค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะเป็นผู้ที่ใช้ประกันภัยนะคะ จากสินมั่นคงประกันภัยนะคะ ไปลงทะเบียนก่อนได้เลยค่ะ สามารถลงได้สองรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งค่ะ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ยื่นด้วยตนเองนะคะ ก็แนะนำวิธีนี้ง่ายที่สุดนะคะ
ค่ะ
ส่วนรูปแบบที่สองค่ะ ลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ของระบบคุ้มครองสิทธิ์เจ้าหนี้ ในกรณีที่บริษัทประกันวินาศภัยถูกเพิกถอนใบอนุญาต ซึ่งชาวต่างชาติ นิติบุคคล ผู้รับมอบอำนาจ สามารถใช้ขั้นตอนนี้ได้ค่ะ
ค่ะโดยขั้นตอนที่สองนะคะเป็นการยื่นคำทวงหนี้ค่ะโดยผ่านเว็บไซต์ อาร์ พี เอช เอส อี วี ดอท จี ไอ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ slash login นะคะ ไปที่ขั้นตอนที่สามค่ะเรื่องของการค้นหาคำทวงหนี้ค่ะ ไปที่เว็บไซต์เดิมเลยค่ะเว็บไซต์เมื่อกี้เลยนะคะ อาร์ พี เอช เอส อี วี ดอท จี ไอ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช slash แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะคะขั้นตอนที่สี่ค่ะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของท่านค่ะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินค่ะ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูรายละเอียดได้ที่จอนะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหกหรือสำนักงานคปภ.ภาคสามขอนแก่นโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สี่ สอง แปด ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์แปด ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะ